ไปดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เนี่ยสร้างสรรค์ด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรอีกด้วยนะคะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะคุณผู้ชมที่ทางสนคเองนะคะเขาใช้บล็อกเชนยกระดับสินค้าเกษตรอินทรีย์ไทยค่ะ
ครับ
โดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้านะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะขออภัยคุณผู้ชมก็จัด Organic Day นะคะก็เตรียมขยายระบบตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรอินทรีย์ไทยด้วยนวัตกรรมบล็อกเชนนะคะหรือ TraceThai ดอท คอม เพิ่มการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมกับกลุ่มอื่นๆหลังนำร่องข้าวอินทรีย์จนประสบความสำเร็จค่ะทั้งนี้กลุ่มเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการอินทรีย์คุณผู้ชมที่เขารวมกลุ่มกันมีกว่าหนึ่งร้อยคนนะคะ
ครับ
อืม
ถามว่าสินค้ามีอะไรบ้างพูดถึงสินค้าการเกษตรนี่เพียบเลยผักผลไม้ข้าวสินค้าแปรรูปนะคะผลิตผลทางการเกษตรอินทรีย์เหล่านี้เข้าร่วมกิจกรรม Organic Day โครงการประยุกต์ใช้บล็อกเชนยกระดับเศรษฐกิจการค้าระยะที่สี่ค่ะเพื่อส่งเสริมองค์ความรู้และร่วมมือพัฒนาระบบต้นแบบตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรอินทรีย์ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือ TraceThai ดอท คอม โดยจากนี้จะมีการขยายใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนหรือว่า TraceThai ดอท คอม สินค้าผักผลไม้เห็ดโกโก้และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากวัตถุดิบอินทรีย์สินค้าที่ได้รับการรับรองมาตรฐานอินทรีย์ Organic Thailand จี ไอ และจะเพิ่มการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม พี จี เอส ในปีนี้หลังประสบความสำเร็จนำร่องข้าวอินทรีย์มาแล้วไปฟังสัมภาษณ์จากท่านผู้อำนวยการสนคค่ะ
ต้องเรียนในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็การยอมรับในการตรวจสอบย้อนกลับของสินค้าเกษตรที่ทำอินทรีย์นะครับ ว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นที่ยอมรับของทั้งต้องเรียนว่าทั่วโลกนะครับ ก็อันนี้ ในเรื่องความน่าเชื่อถือจะเป็นระดับความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างสูงนะครับ
สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้นำระบบบล็อกเชนมาใช้ตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับได้หมดเลยครับ โดยตรวจได้ตั้งแต่การเพาะปลูกว่าปลูกจากที่ไหน เป็นผลิตผลทางการเกษตรอินทรีย์ โดยจะมีการติดตั้งกล้องเพื่อตรวจสอบการเพาะเพาะปลูก จากนั้นเมื่อเข้าสู่กระบวนการการผลิตหรือบรรจุ ก็ตรวจสอบได้อีกครับว่าผลิตที่ไหน และมีใบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์จากหน่วยงานทางรัฐตรงไหนจุดไหนด้วยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางรองศาสตราจารย์ดนุพันธ์วิสุวรรณรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่านก็บอกนะคะว่าสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นที่ปรึกษาโครงการของ TraceThai ดอท คอม นำร่องสินค้าข้าวอินทรีย์ซึ่งมีศักยภาพการส่งออกสูงจนเกิดความสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วก็นำไปสู่การส่งเสริมศักยภาพสินค้าเกษตรอินทรีย์ของประเทศไทยให้ได้ตามมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับแก่นานาชาติสอดคล้องกับแนวทางการสร้างเกษตรปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัยรักและห่วงใยสิ่งแวดล้อมค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของความเข้มแข็งทางพืชผลเนี่ยก็ทำให้ฐานรากมั่นคงเศรษฐกิจบ้านเรามันก็จะหมุนไปได้เพราะถ้าหากว่าเกษตรฐานรากมันเขาเรียกว่ามันไม่มีความมั่นคงมันไม่
ครับ
ค่ะ
สามารถไปต่อได้เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของวงจรต่างๆมันก็ไม่เข้มแข็งอะเนาะ
อืม ใช่ค่ะนะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไปคือการพัฒนาไปด้วยกันอย่างเป็นระบบแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรอินทรีย์ก็อยู่ได้ได้รับทั้งความรู้ได้รับทั้งการพัฒนาต่างๆนะคะ